แล้วตรงนี้ฮะไม้ตายตรงนี้มาแล้ว เฮ้ย ยิงทิ้งเลยฮะโหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะโย โย่สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกับพวกผมนัทโยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Splatoon 2 ครับของเครื่อง Nintendo Switch ครับ เอ้า แล้วเมื่อกี้ของฝั่งเขามีแค่สามตัวฮะ หลุดไปหนึ่งนะฮะเกมนี้เราใสแล้วครับผม สำหรับ Splatoon นะครับใครที่ไม่รู้จักก็จะเป็นเกมเหมือน จะว่ายังไงเดียเป็นแนว เอฟ พี เอส แล้วกัน เนี่ยฮะแนว shooting แต่ว่า หลัก หลักของเกมคือไม่ได้เน้นการฆ่ากันนะฮะ ฆ่ากันก็เป็นส่วนหนึ่งเพื่อความบันเทิงแต่เน้นไปที่การยึดพื้นที่นะฮะ ทำพื้นที่ให้เป็นสีของเรา นะฮะแล้วแต่โหมดด้วยนะผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นโหมด Turf War ก็คือ เราต้องเพ้นพื้นที่นะฮะ ยึดพื้นที่ให้หมด อย่าเดินลงน้ำนะฮะเดินลงน้ำตายเฉยเลยฮะ โอ้ยหมึกหมดอีกแล้วหมึกหมด เฮ้ยมันมันไม่ได้เห็นเรา มันไม่เห็นเรา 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 เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมได้ท่าไม้ตายมาแต่ว่า ผมต้องเล็ง เฮ้ยกดผิด ต้องเล็งนะฮะแล้วก็ดูว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนแล้วก็ยิง จะเป็น homing missile นะฮะ โดนหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องนึงเฮ้ยหลังเข้าแล้วหลังเข้าแล้วเพื่อน ผมจะไล่หลังมานะ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่มาไอ้นี่มาเฮ้ยหลังก็เข้าผมอีกหลังก็เข้าผมอีกโอ้ย ช่างทาสีในตำนานนะฮะเบน โอ้ยตอนนี้เราได้เปรียบครับเนื่องจากคนเรามีเยอะกว่านะฮะ หรือเปล่า ข้างเรากำลังตายใช่ไหม ผมยิงพื้นที่ มาดิมาดิมาเราได้เปรียบเว้ยลุมมันฮะใช้กำลังคนที่มากกว่าเข้าไปลุมนะฮะ ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ อ๋อพื้นที่ของเขาขึ้นไม่ได้นะฮะ เอาลูกโป่งไปเอ้ย เฮ้ยช่างสีในตำนานช่างสีในตำนานช่างสีในตำนานโอ้ยยิงไม่โดน โดนมันชนเลยฮะ พี่เบนอีกแล้ว มุดมุดแล้วก็โดด น้องหมึกน้องหมึกลุยน้องหมึก แล้วก็อาวุธเกมนี้ไม่ได้มีแค่ปืนนะฮะ เห็นไหมฮะว่ามีทั้ง ไม้ทาสีรวมไปถึง เป็นเทสีด้วยนะฮะ เหลือห้านาทีว่ะ อยู่ไหนกัน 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 โฮมิง อ่า ยิงไม่ทันนะ เฮ้ย น่าจะชนะนะครับเนี่ย ป้าบ โอเคฮะ เหมือนเราได้เปรียบเรื่องจำนวนคน เขามีคนหลุดไปคนหนึ่งฮะ นัดโยได้ที่หนึ่งเลยด้วย สุดยอดนะครับ top form จริงๆ โอเค level up โอเคฮะ ก็เปิดประเดิมกันด้วยการลองเล่นไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะออกมา อธิบาย นิดนึงนะฮะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เกมหนึ่งเมื่อกี้สามนาทีเท่านั้นครับ ไม่นาน อันนี้จะเป็นเหมือน เมืองของในเกมนี้นะฮะ เราสามารถเดินไปก็ได้ เดินเท่ๆ มันมีให้ล็อกอะไรด้วยก็ไม่รู้เนี่ย ผมไว้แบบซูมส่องนะ ซึ่งตรงนี้ มีหลายทางเลย เราสามารถเป็นกดคีย์ลัดก็ได้นะฮะ เป็น shortcut มันก็จะมีกด X ครับผม จะมีให้เราปรับตั้งค่า เกมนี้เราสามารถ ปรับการควบคุมนะฮะ มันจะมี motion control ด้วย แต่ผมใช้แล้วรู้สึกว่าเวียนหัวก็เลย ปรับออกนะครับ ใช้เป็นจอยเอา map ก็มี Lobby Octo Canyon นะครับ จะเป็นเหมือนโหมดการเล่นคนเดียว ซึ่งให้เราไปผจญภัยทำภารกิจนะฮะ เดี๋ยวโชว์นี้ยังไม่ได้ลอง ไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ลองครับผม แล้วก็แกลเลอเรียนะครับ จะเป็นร้านขายของ อันนี้คือสำคัญนะฮะ เมื่อเราเล่นไปสักพัก เราก็จะได้เงินมา อันนี้คือ มันคุยกันนานนะ โอเค ได้เงินปุ๊บ เราก็สามารถมาซื้ออาวุธได้ ซึ่งอาวุธแต่ละอันก็จะมี skill ความสามารถที่ต่างกันออกไปนะฮะ นี่มีปืน เก้าร้อย ปืนยิ่งราคาแพงยิ่งมี skill แปลกๆนะฮะ อันนี้ปืนอะไรไม่รู้ เน้นมันจะมีบอกนะครับ เรื่องปืนเนี่ยจะมีระยะไกล แล้วก็ charge speed damage อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปฮะ ถนัดแบบไหนก็ลองดู แล้วก็จะมีร้านขายรองเท้าครับผม เนี่ยก็รองเท้าก็จะมี skill ทำให้เราแบบบางทีก็เกิดเร็ว เวลาตายก็เกิดเร็ว อะไรอย่างนี้นะฮะ เสื้อก็เหมือนกัน นอกจากจะเป็นอวตารให้เราแล้ว ยังมี skill ความสามารถด้วยนะ สามารถกดลองใส่ได้ นะฮะ อ่า หมวกด้วยเช่นกันนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ระบบการเล่นก็อย่างที่เห็นครับ นี่เป็นแก๊งจากตัว Splatoon ทั้งหลายนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ผู้เล่นคนอื่นหรือเปล่า อันนี้คือเข้ามาในโหมดออนไลน์นะฮะ ล็อบบี้นั่นเอง ล็อบบี้ก็จะมี League Battle อันนี้เราต้องเล่นไปจนได้ rank B ใน rank Battle ก่อนนะครับ ซึ่ง rank Battle เนี่ยเราต้องเลเวลสิบถึงจะเข้าได้ Regular คือเป็นการออนไลน์ที่แบบเข้าไปเล่นกับคนอื่นได้เลยฮะ เล่นแบบจัดกลุ่มกันมั่วซั่ว ไม่ต้องมี rank ไม่ต้องมีอะไรนะ ก็อย่างที่เห็นมันอาจจะมีคนแบบเน็ตหลุดเน็ตไม่ดีบ้าง ซึ่งเกมเนี่ยหลักๆเลยคือเราต้องมีอินเทอร์เน็ตนะฮะ ถึงจะเล่นกับคนอื่นได้ ไม่งั้นเราก็ได้เล่นแค่คนเดียวตะลุยด่านนะฮะ อันนี้ออนไลน์เราไว้เล่นกับเพื่อนนะฮะ สามารถเปิดไมค์เปิดอะไรได้ แต่ว่าต้องมีแอปด้วยมั้ง แอป Nintendo อ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน Private ก็ ถ้าเรามี Friend Code กับเพื่อนนะฮะ เราก็สามารถตั้งห้อง Battle กันได้ครับผม อันนี้จอยห้องเพื่อน ก็คือถ้าเพื่อนเล่นอยู่ก็ไปแจมได้ครับผม Regular ก็คือที่ผมเล่นเมื่อกี้ นะฮะ เวลาเข้าไปแล้วเราจะเปลี่ยนปืนไม่ได้ เราจะมาเปลี่ยนได้ในหน้านี้ คือกดตรงบวกครับผม ที่จอยนะ กดบวก เมื่อกี้ผมเล่นปืนนี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเล่นปืนอื่นให้ดูบ้างนะฮะ อันนี้ก่อนละกัน เมื่อกี้ปืนคู่ อันนี้เป็นปืนเหมือนแบบปืนฉีดน้ำ นะฮะ อ่ะ แล้วก็ไปออนไลน์กัน ต้องบอกว่าแล้วแต่ความถนัดเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่ปืนคู่ เพราะผมชอบไอ้ท่า homing missile มันนะ <laughs> ไม่ต้องใช้ความสามารถ เพราะผมยิงไม่แม่นไง แค่แบบเลื่อนไปหาว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็ส่องแล้วก็ยิงได้เลย จริงๆแต่ละอาวุธมันจะมีไอ้คะแนนบอกด้วยนะ ว่าเหมือนเราเล่นแล้วเราใช้ชนะบ่อยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ปืนเนี่ย เล่นแล้วแพ้บ่อยครับ ได้ สามจุดห้า Turf War ด่านเดิมเลยฮะ สี่ต่อสี่ครับผม <coughs> ลุย วันนี้เราได้เป็นสีเหลืองนะฮะ ต้องแบ่ง แบ่งทางกัน ทางนี้ไม่มีคนไป ผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมลองเล่นมา ความสำคัญคือเราต้องยึดพื้นที่นะฮะ แถวบ้านเราเองเนี่ยศัตรูมันมักจะไม่ค่อยมา เราจะไปบวกกันตรงข้างๆด้านล่างนะ ตรงที่ของเราเราควรจะทำให้เรียบร้อย แล้วตรงนี้ฮะ ไม้ตายตรงนี้มาแล้ว เฮ้ย ยิงทิ้งเลยฮะ โหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะโจ้ เฮ้ยมันมาอีกแล้วว่ะ ใช่ไหม นี่นะนี่นะนี่นะเนี่ยโอ้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เล็งไม่แม่นเลยฮะ ไปเจอกันใหม่ฮะอ้าวมีเพื่อนฆ่าได้แล้ว เราต้องชิงพื้นที่คืนก่อนนะฮะ เฮ้ยโอ้โห แม่งพุ่งมาตกใจฮะโดนชน ทำไมตายง่ายดัง ช่างสีในตำนานฮะเดี๋ยวต้องลองเล่นบ้าง โอ้ยอะไรเนี่ยตกใจเฮ้ยหลัง โดนระเบิดฮะ โอ้โหแพ้แน่เลยตอนนี้ เล่นปืนนี้ที่ไรแพ้ทุกทีฮะ แต่อย่างว่าคือการสุ่มห้องแบบนี้นะฮะแล้วแต่ดวงด้วย จริงๆผมพยายามมายึดพื้นที่เยอะๆแล้วก็ รอ skill cooldown ดีกว่าฮะโอ้ยมาจากข้างหลังอ่ะ โอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ไอช่างสีในตำนานเนี่ย ผมว่าผมกากจริงๆด้วย เรียบร้อยครับมีเพื่อนช่วย เฮ้ยมันวางระเบิดออกแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วฮะ เอ้ยยิงไม่ได้ตายครับผม โอ้ยมันมาแล้วโอ้ยครูช่างสีมาด้านข้าง แม่งเอ้ย ไหวไหมเนี่ยเหลือสิบสี่วิ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เอาพื้นที่คืนไหมเร็วที่สุดโอ้ยเน้น หมึกหมดอีกพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบครับผม ชมพูเต็มไปหมดเลย เออ <laughs> ทำไมทีมเรากากอย่างนี้ โอ้ยผมอุตส่าห์ได้คะแนนเยอะสุดนะฮะ ฝั่งตรงข้ามนี่อย่างโหดเลย เรียบร้อยครับผม มาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาวุธให้ดูอีกครับผม เมื่อกี้ช่างสีแม่งเทพผม มีไม้ทาสีอยู่อันนึงครับเคยเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแม่งไม่ถนัดเดี๋ยวลองอีกทีนึง เราจะเป็นช่างสีในตำนานครับ ก็ต้องบอกว่าการรีวิวครั้งนี้ผมก็เพิ่งเล่นไปแค่วันเดียวนะครับ ยังมีโหมดการเล่นอะไรต่างๆที่ผมยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ผมก็งงว่าทำไมมันเลือกด่านให้ผมแต่ด่านเดียวเลยนะฮะเนี่ย โอ้ รอบนี้อย่างไวฮะ มาแล้วช่างสีในตำนาน ไอ้ยะ โอ้โห มีแต่คนต่างชาตินะเนี่ย ทาไปฮะ เดี๋ยวเราจะทาให้เอง ต้องเติมหมึกด้วยฮะ เดินชนมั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 นโอ้ย มุดก่อนฮะ มุดก่อน เติมหมึกก่อน อ๋อ แวบ หลบกัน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  โอ้ ถ้าไม้ตายมาแล้วทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะ ลองใช้ดูดีกว่า อ่า ไม่อิงเล่น โอ้ย เนี่ยทำไมพอเรา เวลาเราเจอช่างสีมันแค่ถือไม้แล้ววิ่งชนเราเราก็ตาย แต่นี้เราโดนยิงตายนะ สรุปง่ายๆคือกูกากเองฮะ เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่มีใครทาเลยวะ เฮ้ยแต่มันทาสีโคตรง่ายเลย โอ๊ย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  <laughs> กากเยี่ยงนี้ มาเอาใหม่เอาใหม่ โอ๊ยมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ตายเป็นว่าเล่นเลยฮะ เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่ได้ทากันเลย โอ้โห บ้านตัวเองแท้ๆนะฮะ ปล่อยว่างได้ไงเนี่ย โอ้ย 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 หนีก่อน โอ้ย หลังเข้าวะ หลังเข้า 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 หนีแล้วเพน ช่างสีในตำนานนะฮะ ชนมัน ชนมัน โอ้ย มึงหมด มึงหมด <laughs> หมึกหมดพอดี เฮ้ยแต่เราได้เปรียบเว้ย ไม่เป็นไร ถึงผมแพ้ก็ไม่ทั้งมันนะ คิวได้ไม่เยอะแต่ว่าทีมชนะ ไปลุยเราไปทาสีกันต่อฮะชนมัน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  หายไปไหนวะ ตายอีกแล้วอ่ะตายเป็นว่าเล่นเลยฮะ สอยได้ตัวหนึ่งป่าวะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดโอ้โห แพ้ปะเนี่ย แพ้นิดเดียวครับผมเพราะผมคนเดียวอ้อเจ็บใจ ลูกทีมเล่นดีมากฮะนัดโยกากเองขออภัยที่โหลเลย นี่แหละฮะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันไปด้วยอาวุธคู่ใจผมอีกรอบหนึ่ง จริงๆเรายังไม่ได้ลองปืน sniper ให้ดูครับแต่ว่า เล่นโคตรยาก เอาอันนี้แล้วกัน <coughs> คู่ใจคือใช้บ่อยนะครับไม่ได้บอกว่าใช้แล้วเก่ง อ่ะจับคู่มาแล้วฮะ คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยมันมันสนุกจริงๆนะเล่นแล้วก็เพลินครับอาจจะมีแบบหัวร้อนนิดหน่อยแต่ว่ามันก็อยากเล่นต่อไป แล้วก็ส่วนตัวคิดว่า แม่งเกมแนวแบบ เอฟ พี เอส อย่างเงี้ยพอเล่นในจอยแล้วผมไม่ค่อยถนัดเลยครับมันเปลี่ยนมุมมองลำบากมาก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้เป็นบ้างไหมนะฮะ ผมรู้สึกว่าไม่ถนัดมันหมุนและยิงไม่ค่อยถูกนะฮะ แต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องครับ อันนี้เล่นได้วันเดียว โอ้โห แบ่งทีมกันยังไงเนี่ยเลเวลหนึ่งมาสองตัวครับผม แสดงว่าเพิ่งซื้อเกมกันมาสดๆเลยนะฮะ Inbox Inkbox Art Academy โย อ่าน่าจะแบ่งแบบเลเวลหนึ่งไปคนละทีมนะฮะ มือใหม่ หลักๆของเกมนี้คือเราควรจะ ยิงพื้นเยอะๆฮะ อย่าไปยิงคน โอ้ยหมึกหมด หมึกหมดก็ต้องดำดินนะฮะ ถ้ากดดำแล้วมันจะ เอ้ยบวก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 โอ้ยมันมันผิวว่ะทำไมผมไม่เห็นผิวแบบนี้เลย ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค ผมเริ่มยิงคนโดนแล้วฮะ ให้ผมยิงไปก่อนดีกว่า เฮ้ยเหมือนวันนี้ผมฟอร์มดีฮะ ฟอร์มการเล่นอย่างนี้ บุกขึ้นบ้านคนอื่นเลยฮะ แล้วก็แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะยิงไม่โดนอ่ะโอ๊ยแอบก่อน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  เอ้ยน่าจะเป็นมือใหม่นะครับที่ผมคิวไป โอ้ย <laughs> โดน โดนไอ้ทาสีวิ่งชนอีกแล้วทำไมเราทาแล้วไม่เก่งแบบนี้วะ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลนะหาเทคนิคการเล่นมา เอ้ย เออว่ะผมเล่นผมไม่ค่อยปาลูกโป่งเลย นี่มาไหวนี่มา เฮ้ยมายิงไม่โดนอ่ะ โอเค โอ้ยมันปาระเบิดใส่เราโอเคเกือบตายครับผม โอ้ยทาสีอีกแล้วจะยิงไงตายได้อยู่แล้วฮะ เจอช่างทาสีในตำนาน เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย เราจะเคลื่อนไหวได้เร็วโดยการแปลงเป็นปลาหมึกนะครับหรือดำ ดำดิ่งสีเฮ้ยช่างสีในตำนานมาอีกแล้วฮะ โอ๊ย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  อ้อมข้างหลังดิฮะ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยใครข้างหลังข้างหลังเข้าช่างสีในตำนานมาอีกแล้ว เฮ้ยช่างสีมาโอ้ยผิวก่อนผิวไหวผิวไหว โอ้ยกดใครมาข้างหลังผมเนี่ย เฮ้ยแย่ละอีกสิบวิ แล้วเมื่อกี้ยิงไม้ตายไม่ทันอีกแล้วนะฮะ ทันไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะแพ้เลย แพ้ขาดด้วยครับผม โอเค ประมาณนี้ฮะ เรียบร้อยครับผมพ่ายแพ้ไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเกม Splatoon 2 เครื่อง Nintendo Switch เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ คราวหน้าถ้ามีเกมออกใหม่ หรือว่าเกมไหนที่ผมเห็นว่าน่าสนใจผมจะเอามารีวิวให้ชมอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกมเครื่องอื่นๆนะครับ ตอนนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย see you แล้วเจอกัน